วันนี้น้องมาเอาใจสาย Mazda กันบ้างนะผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยกับ Mazda 2 1.3 SP Hatchback คันนี้นะคันนี้เป็นรถปี 22นะเลขไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรเปิดราคาอยู่ที่ 439,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,600 บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนกู้ร่วมนะบอกเลยทะเบียนโคตรสวยพี่ 2292 นะผมโลโก้ชัดเจนไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะได้มาเป็นดิสหน้าคู่ด้านหลังแบบดำนะเหลี่ยมสันตัวคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะบอกเลยด้านในโคตรสวยพี่ด้านในของเขานะผมคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แอร์แบ็ก2ใบนะหน้าจอ touch screen เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะสนใจคันนี้นะผมไปดูคลิปเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีนะครับผมมีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คันมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้น้องมีรถเข้ามานำเสนอ 1 คันนะผมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยกับ Mazda 2 1.3 SP Hatchback นะคันนี้เป็นรถปี 22นะเลขไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรเรียบสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะเปิดราคาอยู่ที่ 439,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,600 บาทนะสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะผมขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถเดียวจบเลยไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยเลยผมโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเป็นโคมไฟแบบนี้นะผมดูโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะตัดมาพร้อมกับโครเมียมแบบนี้นะผมแล้วก็จากหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆนะผมโลโก้ชัดเจนมาสด้านะผมมาพร้อมกับทะเบียน 2292 นะผมเลยทะเบียนโคตรสวยพี่ เหลี่ยมสันตัวเล็กคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มกับไฟด้านหน้าของเขานะผมเป็นไฟคู่แบบโปรเจคเตอร์นะผมโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวทั้งสองโคมนะครับผมเหลี่ยมสันบนฝากระโปรงคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับ คันนี้นะบอกเลยว่าด้านในโคตรสวยออปชั่นจัดเต็มนะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าติดตั้งพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมกระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะเป็นยี่ห้อมาสด้านะผมน้องเช็คมาให้หมดแล้วคันนี้เลขไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรนะตกผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 นะครับผมสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะใครที่ชอบสีแดงนะไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดมากระยางปี 23 นะผมแล้วก็ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะผมด้านหลังเป็นแบบดำนะ ล้อแม็กของเขาไม่มีรอยเบียดฟุตบอลฟุตบาทได้เห็นเลยนะผมดอกยางคือแบบว่าใช้กันได้แบบอีกยาวๆเลยนะ แล้วก็เบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะผมน้องถ่ายดูซอกทุกมุมนะเหมือนพี่ๆมาเดินรถที่สาขาเลยนะคันนี้ตั้งอยู่ที่เสรีไทยซอย 95 นะผมแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะครับผมไม่มีวันหยุดนะสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะผมเบอร์โทรด้านล่างเลย กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะติดตั้งกับเป็นไฟเลี้ยวในตัวเป็นสีเดียวกับตัวรถนะผมได้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านใดชอบสีแดงนะผมไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะส่วนด้านในของเขานะน้องบอกเลยโคตรสวยพี่ ด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะผมได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดนะและเบาะหนังฝั่งคนขับนะผมเป็นแบบพับเป็นแบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะพวงมาลัยแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยได้กุญแจ keyless นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะหน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับผมแอลโต้เกียร์โต้นะถ้าบอกเลยมาด้าเขาออปชั่นจัดเต็มนะครับผม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับผม600 บาทนะสนใจนะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอย95นะครับหัวน็อต เสา A นะผมสวยๆแบบนี้เลยนะฝั่งตรงข้ามคนขับนะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะผมน้องยังไม่ได้เก็บสภาพแบบ 100% นะบอกเลยขนาดยังไม่ได้เก็บสภาพนะยังสวยขนาดนี้เลยนะผมบอกเลยถ้าเก็บสภาพ เสร็จนะบอกเลยโคตรสวยพี่คันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนครับผมกับราคา 439,000 บาทหายจากป้ายแดงไปเยอะนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ หัวน็อตเสาบีสวยๆเลยผมไม่มีการแขบเยียนเลยน้องถ่ายดูสุดซอกทุกมุมเลยนะผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยเบอร์ 0955301006 นะครับผมสิงห์เพชรยนต์นะติดต่อได้นะผมโทรได้หรือว่าไลน์ได้นะผมกระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะเป็นยี่ห้อมาด้าแบบนี้เลยผมและคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันแล้วคือบอกว่าซื้อไปนะผมใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอนมีแผงประตูของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะนั่นเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะและตรงนี้นะครับผมได้มาเป็นหนังผูกนุ่มนะผมบอกเลยว่าทำให้ดูสวยและดูสปอร์ตมากขึ้นนะเดินได้เป็นได้สีขาวนะครับราคา 439,000 บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะที่ปลาฉลามมีมาให้พร้อมนะผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครีบเสาอากาศนะ เบาะของเขานะผมสามารถพับลงได้นะบอกเลยว่าพับแล้วข้างหลังโคตรกว้างที่สามารถเก็บหรือว่าบรรทุกของได้เยอะแน่นอน หัวน็อตเสาบีนะผมดูสวยๆเลยนะน้องถ่ายดูสุดซอกทุกมุมเลยนะผมนี่ หัวน็อตสวยๆเลยนะไม่มีการขับไปเยอะแน่นอนสนใจนะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอย95นะผมแผงประตูได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะโลโก้ชัดเจนเป็นยี่ห้อ Honda Mazda แบบนี้นะผมดูแผงประตูสวยๆเลยนะได้มันเป็นล้อแม็กขอบ15 นิ้วนะผมด้านหลังเป็นแบบดำนะรัดมากยางปี 23 เลยรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมคันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังทั้งหมด4จุดนะกล้องถอยมีมาพร้อมโลโก้ชัดเจนเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียบร้อยเลยโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะนี่คือโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้ได้มาเป็นสีแดงแก้วนะสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะผมก็ราคา 439,000 บาทนะสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลย โคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะผมเส้นไล่ฟ้ามีมาพร้อมนะแล้วก็ได้กระจกพาร์ทเดิมมาเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระนะน้องบอกเลยโคตรกว้างที่สามารถพับเบาะลงได้นะผมแล้วก็วางของวางจักรยานได้แบบสบายๆแน่นอนเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะครับอุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะจะได้มาเป็นเครื่องปั๊มลมกับน้ำยาเติมลมนะและไม่ลงไม่แรงคืออุปกรณ์ครบนะครับผมสามารถใช้งานได้แบบว่าสบายท่วงทีแน่นอนคุณผู้หญิงก็สามารถทำได้นะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 บาทนะของโอซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกเรือจบนะครับผมรางลงรางน้ำนะสวยๆเลยนะผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะนี่น้องถ่ายดูซุกซอกมุมแบบนี้เลยนะผม ราคา 439,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 บาทนะขอซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคันเดียวจบเลยนะผมหัวน็อตนะครับผมไม่มีการแขกไปเยี่ยนแน่นอนรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดนะครับผมจากบริษัทข้างนอกนะมาเช็คให้เราหมดเลยนะผมบอกเลยว่าตรวจให้ทั้งคันนะครับผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับที่พี่ซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมคันนี้มีกล้องถอยมาพร้อมเซ็นเซอร์ข้างหลัง4จุดนะมาพร้อมกับทะเบียน9 2292นะครับผมบอกเลยทะเบียนโคตรสวยพี่ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับผม มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเรามาดูห้องเก็บ ด้านหลังกันบ้างนะผม หัวน็อตนะดูสวยๆเลยไม่มีการแขบไม่แน่นอนนี่น้องถ่ายดูซุกซอกมุมแบบนี้เลยนะแล้วก็แผงประตูนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะกระจกพาร์ทเดิมทั้งคันแน่นอนเป็นยี่ห้อมาด้านะผมน้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างครับไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนพี่ซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับตรงนี้มีที่วาง ของเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็หุ้มมาเป็นลาย Kevlar นะทำให้ดูสวยดูสปอร์ตมากขึ้นนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดเดินด้ายมาเป็นด้ายสีขาวนะครับผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกเลยจบเลยนะผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะมือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เรามาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับผมฝั่งคนขับนะบอกเลยออปชั่นจัดมาเต็มนะกระจก เป็นแบบออโต้นะครับผม central lock มีมาให้แล้วก็ตัวเปิดปิดกระจกนะเป็นแบบออโต้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสะดวกพี่ หัวน็อตเสาเอของเขานะไม่มีการขับเยื่อนแบบนี้เลยนี่น้องถ่ายดูซุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินรถที่สาขาเลยนะสนใจคันนี้นะผมอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทยซอย95นะผมเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะสนใจทักมาได้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยนะ หรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยน้องส่งข้อมูลเพิ่มให้นะผมทักไลน์หาน้องหน่อยนะครับผมเบอร์ 0955301006 นะครับสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบแน่นอนแต่ที่น้องบอกนะผมฝั่งคนขับนะเป็นแบบ เบาะแบบไฟฟ้านะบอกเลยว่าโคตรสบายพี่ สามารถปรับได้นะผมนี่ สองคนนะเลือกได้เลยอยากนั่งแบบไหนนะ ได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดนะเดินได้แบบนี้ตะเข็บได้สีขาวนะผม เรามาดูส่วนของพวงมาลัยกันต่อนะครับ พวงมาลัยของเขาได้เป็นแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลยปรับ เปลี่ยนเพลงผ่านพวงมาลัยได้เลยคันนี้ได้แอร์แบ็กมา2ใบนะแล้วก็มีนี่นะครับผม รับทำรอบนะความลงความเร็วสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ คันนี้ได้มาเป็นกุญแจแบบ keyless นะสตาร์ทด้วยมือนะผมบอกเลยว่าโคตรสบายพี่ กระโดดสบายแน่นอนหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะผมเป็นแบบอนาล็อกผสมเข็มนะครับผมนี่ สวยๆเลยเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลนะนับแล้วก็เครื่องเสียงวิทยุนะผมเป็นแบบ touch screen นะ รองรับ Apple CarPlay นะผมแล้วก็นี่นะ ไฟผ่าหมากมีมาให้พร้อมนะแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมสามารถปรับทิศทางเรียบร้อยเลยหัวเกียร์ของเขานะผมไม่มีการลอกล่อนนะคันนี้ไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรนะผมเปิดราคาอยู่ที่ 439,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,600 บาทนะผมขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถเทสจบนะไม่ต้องมีคนค้ำนะคนร่วมอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้นะผมขอแค่ทักหาน้องนะน้องส่งไฟแนนซ์ไปให้นะผมกระจกมองหลังมีมาพร้อมนะแล้วก็มีม่านบังแดดมาให้นะผมพร้อมติดตั้งกระจกมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็นี่นะผมไฟพามงไฟส่งแผนที่นะผมใช้งานได้ปกตินะสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยครับผมกับราคา 439,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,600 บาทนะเดี๋ยวน้องพาไปดูที่ห้องเครื่องต่อนะครับ มาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปต่อกันในห้องเครื่องต่อนะผมกับ Mazda 2 1.3 SP Hatchback คันนี้นะผมคันนี้เป็น 5 ประตูนะกระจกข้างด้วยเป็นแบบพับไฟฟ้าล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะอัดมากระยางปี 23ได้มาเป็นดิสหน้าคู่ด้านหลังแบบน้ำนะผมบอกเลยว่าใช้งานได้แบบเหลือๆแน่นอนติดตั้งมันเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยกระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะผมโลโก้ชัดเจนมาพร้อมกับทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะผมราคา 439,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,600 บาทนะ และคันนี้นะผมนี่ฝากระโปรงหน้านะหัวน็อตสวยๆเลยไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนี่น้องกล้าการันตีกันนะคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวนะผมรับประกันโครงสร้างไม่มีการจับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะรูระบายอากาศกลมๆนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์เหรียญบาทมีมาพร้อมนะคันนี้นะผมบอกเลยได้เป็นสีแดงแก้วนะสวยๆแบบนี้เลยนะผมสนใจคันนี้นะหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอย95นะผมแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะเปิดทุกวันนะตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับเบ้าชงเบ้าโชว์ของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันดงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะผมเม็ดเอาเม็ดอาเห็นกันแบบชัดๆเลย ฝากระโปรงนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ แก้มทรงแก้มซ้ายนะ ไม่มีฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะผมรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุด หรือว่าบริการเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะผมเราเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักหาน้องได้เลยที่เบอร์ 0955301006 นะผมเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะสนใจคันนี้นะผมอยากเข้ามาชมตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอย95นะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณนะครับ